แล้วยังไงเนี่ยทองหายไปไหนเอ้ยลื่นลื่นเว้ยลื่น เฮ้ยลื่นนะเอ้ยเดี๋ยวเสียฟอร์มเดี๋ยวเสียฟอร์มแหมถ้าเป็นเห่าแหมเมื่อกี้ลื่นเนี่ยลื่นเสียฟอร์มเห่าใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้โชว์ใหญ่เลยโอ้ลื่นลื่นนะ ลื่นนะนะไอ้เปี๊ยะทองหายไปไหนเนี่ยอ๋อช่วงนี้ทองขึ้นมั่งพ่อเองเอาทองไปขายแล้ว ใช่ไหม เอามามามาโอ้มามาเดี๋ยวนี่โอ้ย หิวจัดเลยเอาขอมือก่อนขอมือ ขอมือโอ้โห ทางโน้น ไม่ได้บอกให้เห่าเลยเอาเห่า ขอแล้วเสียงดังลูกค้าตกใจหมด กินดีๆเด้มีมารยาทหน่อยค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวค่อยๆงับโอ้โห โอ้โหพ่อเองเอาทองไปขายแล้ววะฮะ ไปกลับบ้านไปได้แล้วฝนตก ไม่ต้องรอเจแล้วไป กลับบ้านไปเลย ไม่ต้องมองเจแล้ว กินจนอ้วนทั้งวันมาแล้วรอเจให้อีกเจให้มี2 รอบแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยฝนก็ตกไปเข้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวไม่สบายเสร็จแล้วทุกครั้งนะล้างมือตลอดนะครับบางคนดูคลิปไม่จบ ดูไม่จบแล้วก็พิมพ์ว่าผมว่าล้างมือหรือเปล่าขายของอะไรเงี้ยนี่ดูเนี่ยน้ำยาอย่างดีนะครับเนี่ยล้างมือให้เห็นชัดๆเลย เนี่ยที่ล้างมืออยู่หน้าร้านผมเนี่ยไม่ต้องว่าผมนะไปแล้วมาอีกแล้ว ไหนอะกินอีกแล้วเหรอโอ้โห มันจะอ้วนเกินไปแล้วนะ ค่อยๆงับไปดี เนี่ยไก่กลัวไม้ปลายขนไก่ เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่สบายเข้ามา เล่นจะเล่นจะหลอกจะเล่นฝนมากกว่าอย่างเงี้ย เนี่ย เล่น